หลวงพ่อไป สกลนคร โอ้ล่มหิวหิวนะล่มแห้ง สกลนคร โดยมากทั้งสกลนครนครพนมเนี่ยจะมีลมนะ แถวเราเนี่ยนิ่งเงียบ แต่ก็หนาวเย็น เย็นแบบเยือก แต่นั้นแบบนั้นหนาวลม หลวงพ่อไปพักวัดหลวงพ่อสุธรรม คืนวันที่สิบสาม วันที่สิบสี่เมื่อวานออกมาฉันที่สกลนคร มาฉันแล้วก็มาวัดเท่า ถึงวัดบ่อคำเมื่อวานนะ ประมาณบ่ายสามบ่ายสามบ่ายสี่ เออพร้อมแล้วยังลูกหลาน วันนี้เป็นวันที่สิบห้า กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เมื่อวาน หลวงพ่อทราบมาว่า ปัจจัยหรือว่าเงินบัญชีเสาเข็มของเราเนี่ย ได้ถึงสามสิบเจ็ดล้านแล้วนะลูกหลานนะ เกินเป้า เออที่แรกเราต้องการสามสิบสาม สามสิบสองล้านกว่า แต่เมื่อวานเขาเปิด ตู้ทางบ้านตาได้ สามล้านกว่าหรืออะไรเนี่ยนะ มันก็เลยขยับขึ้นอย่างแรงเลย เดี๋ยวนี้แปลว่าปัจจัยเรื่องเงินเสาเข็มเนี่ยพอแล้วนะ ที่เราต้องการสามสิบสองล้าน แต่คณะทาญาติโยม ผู้ใดจะโอนเข้าไป ก็บัญชีก็คงยังไม่ปิด แต่จะปิดหรือไม่ปิด ก็สุดแท้แต่หลวงพ่อสุดใจกับคณะกรรมการ แต่หลวงพ่อก็มีแต่ว่าแจ้งข่าวว่าที่หลวงพ่อบอกประกาศว่าต้องการเงินสามสิบสองล้านนะ เมื่อมันเต็มแล้วหลวงพ่อก็ต้องบอก บอกว่ามัน <coughs> ปัจจัยเต็มแล้ว สามสิบสองล้านแต่ว่า เพียงพอไหมอันนั้น พวกเราก็เคยทำการทำงานมามากต่อมาก มันบานปลาย ก็คงจะมีอยู่อันนี้เราจะเพียงแต่ว่ามันพอเกินไปหน่อยนึง เราจะว่าพอทีเดียวก็ บางทีมันมีปัญหาต่อไปภายภาคหน้า มันบานปลายขึ้นมา เราก็มองยังมองไม่เห็น แต่คณะสัตยาญาติโยมลูกหลานจะเพิ่มเติมเข้ามา ในเมื่อมันเหลือทำไงเหลือก็ต้องผลัก เข้าบัญชีใหญ่คือสร้างพระเจดีย์พิพิธภัณฑ์ ศาลาลายสามอาคารนะต่อไป มันก็ไม่ เข้าบัญชีใครหรอก มันก็เข้าบัญชีของเจดีย์หลวงตาอย่างเก่านั่นแหละ แต่ว่าบัญชีเสาเข็มนี่นะ เต็มแล้วแต่ว่ามันเต็มที่เดียว พูดอย่างนั้นทีเดียวก็ไม่ ก็ไม่เต็มปากเต็มคำเพราะเหตุใดเพราะว่า บางทีอาจจะมีบานปลายเอ๊ะ เมื่อเสาเข็มตัวนี้ตอกลงไปแล้วเนี่ย ในจุดนี้เราจะเพิ่มไปอีกซ้อนสองได้ไหมเนี่ย เพื่อความมั่นคงของพระเจดีย์ หรือว่ามันพอแล้วตาม วิศวะสถาปนิกอันนั้นก็สุดแท้แต่นะ อันนี้หลวงพ่อในความเห็นของหลวงพ่อท่านเองนะ นี่แหละ อันนี้ก็คือ เจดีย์พิพิธภัณฑ์เสาเข็ม เต็มเมื่อวานสาม เขาบอกก็มาบอกให้หลวงพ่อทราบว่า เจลเสาเข็มสามสิบเจ็ดล้านกว่าแล้วนะหลวงพ่อเออดี หลวงพ่อเองก็ ในนามที่ว่าเปิด บัญชีช่วยช่วยเปิดบัญชีกับหลวงพ่อสุใจขอขอบอกขอบใจพี่น้องประชาชนทุกหมู่ทุกเหล่า ยังให้ความ เคารพรัก ในองค์หลวงตาของเราอย่างสม่ำเสมอในจิตใจของพี่น้องประชาชน หลวงพ่อในฐานะพระสงฆ์ พอได้ยินแล้วก็ปลื้มใจอีกเหมือนกันนะ ขอให้พี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่าจงเจริญ ด้วยลาภยศสรรเสริญสุขปรารถนาสิ่งใดก็สมความมุ่งมั่นปรารถนา อย่างที่ ลูกหลานได้ตั้งใจเอาไว้นะ แล้วก็พร้อมกัน เมื่อวานเนี่ย พวกเราเห็นไหม หลวงพ่อดิก ท่านมา ท่านมาจากอเมริกาหลายวันแล้ว ฟังฟังดูแล้วทางบ้าน บ้านเมืองของท่านโอ้หนาวมากนะช่วงนี้นะ ท่านก็มาแวะเยี่ยมเมืองไทย แล้วก็ท่านเคยมาจำพรรษาที่นี่ ตอนที่หลวงตาจุตินิพพานปีห้าสี่ แต่หลวงพ่อก็จำไม่ได้ท่านมาปีไหนปีห้าห้าหรือปีห้าหก มาจำพรรษาที่นี่ จากนั้นท่านก็ไปอยู่ที่ เมืองของท่านอเมริกา หลวงพ่อวดีเพราะว่า ให้พระไทยแล้ว คนไทย ไปประกาศพระศาสนาหรือว่าไปแนะนำสั่งสอนพี่น้องชาวฝรั่ง ก็คนไทยนะพูดภาษาฝรั่งก็ไม่ชัดนะ แล้วจะไปประกาศเผยแผ่ให้กับ พี่น้องประชาชนชาวอเมริกานะเขาคงจะไม่ซึ้ง อย่างสายหลวงปู่ชา มีพระฝรั่งเยอะ ท่านก็ไปประกาศพระศาสนา ในยุโรป ก็กว้างขวางนะ นี่แหละอันนี้ก็สายหลวงตามหาบัวเนี่ยหลวงพ่อดิก ท่านไปอยู่อเมริกาหลวงพ่ออื้อดี เพื่อจะได้แนะนำพี่น้อง ชาวฝรั่ง ให้ได้เข้าใจธรรมะ ถ้าหากว่าได้ เข้าใจธรรมะแล้วก็จะได้เผยแผ่ขยายกว้างขวางออกไป นี่แหละหลวงพ่อที่ก็ไปอยู่ต่างวัด เป็นถาวรขึ้นมาแล้วฟังฟังโดยวัดของท่านกว้างนะ มีลูกศิษย์ลูกหาชาวฝรั่งเข้ามามากพอสมควรกำลังเข้ามา เข้ามาศึกษาเรื่อยๆ แต่หลวงพ่อ ได้พบกับหลวงพ่อดิกเมื่อวานหลวงพ่อก็เออพอดี พอดีพอดีทีเดียวเลยวะ พอหลวงพ่อคิดในใจอยู่ว่าเออ พิพิธภัณฑ์ของหลวงตาเนี่ย ที่เราจะ ประวัติของหลวงตาหลวงตาเกิดที่ไหนหลวงตาปฏิบัติไปบวชที่ไหนหลวงตาไปศึกษาที่ไหนหลวงตาไปอยู่กับปู่หลวงปู่มั่นอย่างไรคือประวัตินะ เออ เราก็อยากจะได้เป็นภาษาไทยด้วย ภาษาอังกฤษด้วยภาษาจีนด้วย เราก็มองหาเอ๊ะหลวง เราก็เห็นเนี่ย พ่อหลวงหลวงหลวงพ่อปัญญาของเราเนี่ย หลวงพ่อปัญญากับหลวงพ่อเด็กนี่นะ เป็นผู้แปล ประวัติหลวงปู่มั่นปฏิปทาพุทธรงกรรมฐานสายหลวงปู่มั่น แล้วก็ประวัติของคุณแม่ชีแก้ว หลายๆเล่มที่หลวงพ่อดิกแปลก็เป็นที่ยอมรับ กว้างขวางเพราะท่าน ได้ปฏิบัติธรรมด้วยแล้วก็ความรู้ทางโลกของท่านก็แน่นหนา เรื่องภาษานะ แล้วก็ ธรรมะในใจของท่านที่ท่านได้ศึกษา อยู่กับองค์หลวงตาก็เป็นสามสิบกว่าปีนะท่านบวชเข้ามาสามสิบกว่าปีนะหลวงพ่อเด็กนี่นะ นี่แหละหนักแน่น มั่น ใครเข้าว่า ตีความหมายในธรรมคำสอนของ ครูบาอาจารย์ สายพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเนี่ยหลวงพ่อว่า ดีหลวงพ่อก็ถามว่าหลวงพ่อดิก พอที่จะช่วยได้ไหมถ้าหากว่า พวกคณะ กรรมการจะให้หลวงพ่อเด็กเนี่ยแปลเป็นภาษาอังกฤษ ในธรรมเทศนาของหลวงตา หลวงพ่อที่หลับเลยท่านว่าได้นะโอ้ หลวงพ่อก็โล่งใจ เออดีใจเพราะว่า ท่านชำนิชำนาญในภาษา มา แล้วก็ภาษาเมื่อทำลงไปแล้วเนี่ย มันจะขึ้นเป็นป้าย ป้ายหินแกรนิตเลยนะ จะอยู่เป็นอนันตกาลเลยพร้อมกับพระเจดีย์เลย นี่แหละ สรุปแล้วก็คือหลวงพ่อที่จะจะต้องฝากความคิดฝากฝีไม้ลายมือ ฝาก ภาษา ไว้ในพระธรรมคำเป็นธรรมคำสอนสั่งสอนขององค์หลวงตา อยู่ในแผ่นหินแกรนิตนานเท่านานทีเดียวเนี่ยหลวงพ่อถึงจะยังไม่ถึงวันนั้นนะหลวงพ่อก็ยังนึกในใจอนุโมทนา ใน <coughs> ที่จะ เป็นพระธรรมคำสอนขององค์หลวงตาประกาศเผยแผ่ให้ลูกให้หลานเป็นภาษาอังกฤษนะ เนี่ย แต่ว่าการส่งไปก็คงจะไม่ยากหลวงพ่อว่านะทุกวันนี้สื่อต่างๆมันง่าย ถ้าว่าได้ข้อความตรงไหน ไม่จำเป็นจะต้องมาเมืองไทยไลน์ไปก็ได้นะถึงอเมริกาเลย เออจากนั้นก็ส่งมาเลยตอบทำคำถามคำตอบกันได้ ง่ายทุกวันเนี่ยหลวงพ่อ หลวงพ่อ เมื่อวานหลวงพ่อก็ ดีใจลึกๆเหมือนกันนะ พอได้เจอหลวงพ่อดิก แล้วก็ท่านก็รับคำ รับว่าจะจะช่วยในเรื่องภาษาขัดเกลาภาษาธรรมเทศนาขององค์หลวงตาจะแปลแปลเป็น แปลภาษาของหลวงตาให้เป็นภาษาอังกฤษ เราจะขึ้นป้ายนะนะเมื่อเสร็จแล้ว ในพิพิธภัณฑ์เนี่ยตั้งแปดห้องนะ ห้องที่หนึ่งหลวงตาเกิดที่ไหนเนี่ยประวัติของหลวงตา มีภาษาไทยด้วยภาษาอังกฤษด้วยภาษาจีนด้วย อ่า เพราะว่า พิพิธภัณฑ์ของหลวงตานี่สากลนะ แล้วหลวงตาไปบวช ก่อนที่จะบวชทำยังไง หลวงตาไปอยู่กับหลวงปู่มั่น ปฏิบัติธรรมศึกษากับหลวงปู่มั่น เราก็มีภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีน จากนั้นก็หลวง ตาสอนธรรมะ จากนั้นหลวงตาศึกษากับหลวงปู่มั่น หลวงปู่มั่นสอนยังไง ภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีน นี่แหละอันนี้คือภาษาอังกฤษนี่แหละ เพราะเราก็ไม่ใช่เราก็เป็น ไม่ไม่ชำนาญใช่ไหมล่ะอันนี้หลวงพ่อ เด็กนี่ท่านว่าท่านเคยแปลมาแล้วเห็นฝีมือแล้วว่างั้นเถอะ ในการ แปลภาษาธรรมะเนี่ย เป็นที่ยอมรับของ คนทั่วไปทีเดียว เพราะนั้นหลวงพ่อเออดีใจที่ได้ พบได้เจอ นั่นแหละ เจดีย์ของหลวงตาก็เดี๋ยวนี้ฟังฟังดูแล้วก็ ตอกเสาเข็มก็ลงไปเกือบ ร้อยกว่าต้นแล้วนะ แต่ไม่รู้เท่าไหร่เมื่อวานหลวงพ่อก็ลืมถาม เขาจะเอาปั้นจันเข้ามาสองตัวล่ะ ตอกเข้าไปก็คงจะไม่นาน กะไว้ก่อนนะสามเดือนครึ่งแปลว่า เขาว่าไปตามเป้า ไม่น่าจะผิดพลาด พันสองร้อยห้าสิบเอ็ดต้น เสาเข็มพันสองร้อยห้าสิบเอ็ดต้น ใช้เวลา ทำงานตอกเสาเข็ม สามเดือนครึ่ง เป็นเงินสามสิบสองล้านกว่า แต่ในเงิน สามสิบสองล้านกว่าเดี๋ยวนี้ป่าเข้าไปถึงสามสิบเจ็ดล้านแล้วพอ แต่ว่าพอในแหละพอที่เราตั้งไว้ แต่มันจะบานปลายยังไง อันนั้นเรายังไม่ทราบนะเพราะอนาคต แต่พี่น้องประชาชนจะโอนเข้ามา ก็รับเนี่ยมันเหลือทำยังไงเหลือก็เข้า สร้างพระเจดีย์ ศาลาลายพิพิธภัณฑ์ ต่อไปเพราะนั้นตัวนั้นยังไม่ได้เซ็นสัญญานะยังไม่ได้เซ็นสัญญา ในการก่อสร้าง แต่บริษัทคอนซัลท์ คอนซัลท์เนี่ยหลวงพ่อยัง ปรึกษากับคณะกรรมการ ภายในวัดของหลวงพ่ออยู่ ว่าเราอาจจะรับดีไหมได้ไหม จะหนักเกินไปไหม จะทันไหมหลวงพ่อกำลังปรึกษาพระในวัดของหลวงพ่อคณะกรรมการศรัทธาญาติโยมของหลวงพ่ออยู่ ถ้าว่ารับไหวหลวงพ่อเออเอารับ เป็นนั้นว่า บริษัทคอนซัลท์หรือบริษัท ดูแล ในการก่อสร้างหลวงพ่อสุดใจเป็นประธานเป็นผู้เซ็นสัญญากับคณะกรรมการ เป็นผู้เป็นคู่สัญญา แต่เราเนี่ย เป็นคนจ่ายเงินก็เหมือนกับ หลวงพ่อสุดใจกับคณะเนี่ยเป็นคนสั่งก๋วยเตี๋ยวนะ แต่วัดนาคำน้อยของเราเนี่ยเป็นคนจ่ายเงินให้ลักษณะอย่างนั้นละ แต่ละเดือนละเดือนละเดือน ถึงสามสิบหกเดือนนะเพราะว่าสิบสอง สาม สามสิบหก เขาว่าเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยใช้เวลาสามปี สามสิบหกเดือน หลวงพ่ออืม พวกเราน่าจะรับเป็นสัดส่วนไป เพราะว่าเจดีย์ของหลวงตาเนี่ย ทุกส่วน จะเป็นไปด้วยความเรียบร้อยราบรื่นได้มันก็ต้องอาศัยคนคุมคนคุมงานดูแลงาน ให้มันไปตามกฎตามเกณฑ์ตามเป้าหมาย บริษัทจะตนเฮดเนี่ยก็เป็นที่ยอมรับของ คน ที่อยู่ในวงการควบคุมงาน ก็ออกมา ช่วยดูแลองค์หลวงเจดีย์ของหลวงตาเนี่ยนะ นี่แหละอันนี้ก็คือบอกกล่าวแจ้งข่าวให้คณะสัตยาญาติโยมทั้งหลาย เป็น เป็นการบ้านและเป็นแนวความคิดสำหรับกลุ่มของเราเหมือนกันนะ แต่หลวงพ่อเนี่ยพยายาม จะทำยังไงให้เจดีย์หลวงตาเนี่ยสำเร็จลุล่วงไปด้วยโดยดี เมื่อสร้างขึ้นมาเสร็จแล้วก็ไม่เป็นสมบัติของใครเป็นสมบัติของแผ่นดิน แล้วก็เป็นที่เชิดชูบูชา เทิดทูนบูองค์หลวงตาของเรา องค์หลวงตาเนี่ยจัดเข้าถูปรหะบุคคลสี่จำพวกคือพระอรหันตสาวก ในสี่ข้อนั้น เนี่ยหลวงตาท่านประกาศของท่านเอง เพราะนั้นเราเป็นในฐานะศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย เมื่อหลวงตาจุตินิพพานไปแล้วนะพวกเราก็ที่นะ ไม่มีอะไรที่จะตอบบุญแทนคุณองค์ขององค์ท่านได้ นี่แหละเราก็ทำอามิชบูชาบ้างนะอย่างหลวงพ่อดิกเนี่ยท่านก็จะแปลเป็นภาษาให้เนี่ยเป็นอามิชบูชา ในพระคุณของหลวงตา หลวงพ่อเนี่ยก็เนี่ยจะตุกปัจจัย ที่ได้มายังไงก็ จะพยายามรวบรวม เพื่อจะเป็นการก่อสร้างเป็นอามิชบูชาในองค์หลวงตานะ แต่ปฏิบัติบูชานั้นเราทำอยู่แล้วนะ เมื่อหลวงพ่อดิกได้รับธรรมคำสอนของหลวงตาสั่งสอนหลวงตาสั่งสอนอย่างไร หลวงพ่อดิกก็เต็มใจของหลวงพ่อดิกนะท่านก็ไปนู่นเอาไปปฏิบัติอยู่อเมริกานะ รักษาปฏิปทาของหลวงตาอยู่อเมริกานะ แต่หลวงพ่อก็นะเมื่อได้รับธรรมคำสอนของหลวงตาเสร็จแล้วนะ หลวงพ่อก็เอามาปฏิบัติปฏิบัติ ตามธรรมคำสอนปฏิปทาของหลวงตาเอามัดมาที่นาคำน้อยอีกเหมือนกัน ต่างคนต่างได้ต่างคนก็ต่างแยกย้ายกัน เหมือนกับลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นไม่ใช่อยู่จุดเดียวกันนะ พอได้ศึกษากับหลวงปู่มั่นเสร็จแล้วก็ต่างคนต่างไป รักษาปฏิปทาหลวงปู่มั่น พอพูดขึ้นมากันนี่นะหลวงปู่มั่นสอนอย่างไร หลวงปู่เทศก็อยู่หินหมักแป้งหลวงปู่ขาวก็อยู่ถ้ำกองเพล หลวงตามหาบัวก็อยู่บ้านตาดหลวงปู่ล่าก็อยู่ภูเจ้าก้อเนี่ย หลวงปู่ฟั่นก็อยู่อุดมสมพรหลวงปู่แหวนก็อยู่จังหวัดเชียงใหม่ นี่แหละต่างคนอย่างต่างรักษาปฏิปทาขององค์หลวง หลวงปู่มั่นทั้งนั้น แล้วก็หลวงพระพุทธเจ้าก็อยู่ประเทศอินเดีย ต่างคนก็ต่างรักษาปฏิปทาของพุทธะ คนละแห่งละหนกัน ไม่จำเป็นต้องกระจุกอยู่ได้ที่ใดที่หนึ่งหรอกเรื่องรักษาปฏิปทานะ มันอยู่ที่รักษาที่ตัวของเรานั่นแหละ หลวงตาพาดำเนินอย่างไร ท่านฉันอย่างไงท่านบิณฑบาตอย่างไง ท่านมักน้อยสันโดษอย่างไงท่านเสียสละอย่างไง ท่านให้ธรรมะทำคำสอนอย่างไร ล้วนแล้วแต่เป็นปฏิปทาของหลวงตาเราได้เห็นได้ยิน ได้ฟังจากองค์ท่านมาแล้วนะ เราก็นำมาประพฤติปฏิบัติแนะนำสั่งสอนบอกกล่าว ให้กับศิษยานุศิษย์อย่างหลวงพ่อดิกเนี่ยท่านไปอยู่อเมริกาท่านก็เอานะนำแนวปฏิปทาขององค์หลวงตาเนี่ย ไปสอนลูกศิษย์ทางโน้นอีก พอลูกศิษย์ทางนู้นได้รับธรรมคำสอน จากหลวงพ่อดิกแล้วนะเขาก็นำไปปฏิบัติอีกสอนต่อกันไปอีกนะนี่แหละ สรุปแล้วก็คือ เราได้ยินได้ฟังได้ศึกษาจาก พ่อแม่ครูบาอาจารย์จากองค์หลวงตาแล้วนะนำมาประพฤติปฏิบัติ ผลสุขผลที่สุดก็เป็นสมบัติของเราท่านมีแต่สอนให้ท่านเอง เป็นสมบัติของเรานะถ้าเราภาวนาจิตใจสงบก็เป็น เป็น หน้าที่ของเราถ้าเราชำระใจเป็นพระโสดาพระสกทาพระอนาคาพระอรหันต์ ก็เป็นสมบัติของเราเอง หลวงตามีแต่บอกกล่าวแนะนำสั่งสอนเท่านั้นเอง แต่ผู้ที่ได้ก็คือแต่ละท่านแต่ละคน เพราะนั้นขอให้พวกเราทุกๆคนนะ การทำสิ่งไหน กรรมคือการกระทำ ทำดีแล้วจะไปชั่วได้ยังไงทำชั่วแล้วจะไปดีได้ยังไง ในเมื่อตัวเองทำ ปฏิบัติตามศีลตามธรรมตามหลักเหตุผล แล้วมรรคผลนิพพานมันก็อยู่ในใจของเรา ไม่ใช่ใจของคนอื่นนะ ถ้าเราทำบาปล่ะ มันก็ตรงกันข้ามเหมือนกันนะใครจะจะโยนบาปไปให้ใครล่ะ ก็ต้องเองตัวเองต้องรับบาปเต็มที่เหมือนกันนะเพราะอะไรเพราะตัวเองทำบาปนะ เพราะนั้นพวกเราจะไปทำเถอะบาปนะทำบุญ สร้างบุญสร้างกุศลสร้างคุณงามความดีสร้างหลักเหตุผล เข้ามาสู่จิตสู่ใจนั่นแหละเลิศประเสริฐที่สุดนะ ตอนนี้ไปรับพรนะตอนนี้นะพระสงฆ์อนุโมทนาให้พร สัพพะโร คาวินิมุตโต สัพพะสันตา ภาวะ สิโต สัพพะเว รมติกันโต นิ บุโต จตุวังภาวาสัพพิติโย วิวาชันตุสัพพะโร โค วินาศตุมาเต ภาวะตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภาวะอภิวาทนาสิ ลิสานิ จังวุฒาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลังอายุโดภราโดทีโร
วันนาโนปฏิภาณโน โส
สุขัสสะดา
ทัสสะดาตเมธาวีสุขังโสติคตติ
ตเม
อายุกัตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโด ดี คายุยาสวะโหติยะทายาโทปปัสสติ
ภวตุสัพพมังคลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสทิ ภวันตุเต
โอ้กระดาษ กระดาษแผ่นนี้มีคนโอน เข้ามาเสาเข็มเหมือนกันนะคุณสหภูมิ พรสิงหา คุณคำแหวนพรสิงหา คุณธิดาเนตรพรสิงหา พร้อมคณะญาติธรรม สามหมื่นหนึ่งพันสี่สิบเก้า บาทอนุโมทนาเนอะให้ได้บุญได้หลายเนอะลูกหลานทุกคนเนอะ